สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ
เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ อยู่กับพี่จอยโสภาและทีน่าสุพัฒกิจค่ะ อีกหนึ่งสัปดาห์ที่วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะปรับตัวลงมาแรง แต่เราได้รับกำลังใจอย่างดีใช่ไหมพี่จอยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ถูกต้อง ถูกต้อง ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่ตลาดทุนไทยนั้นได้ต้อนรับนายกรัฐมนตรี
อืม ใช่แล้วโอ้โหเราไปแอบดูตัวจริงมา <laughs> แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ เนื้อหาแล้วก็ถ้อยแถลงที่พูดถึงแนวทางในการพัฒนาตลาดทุนไทยเนี่ยก็น่าจะทำให้หลายๆคนที่เฝ้าติดตามดูอยู่เนี่ยน่าจะได้เห็นภาพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ แล้วก็น่าจะได้เห็นการผนึกกำลังการของคนในแวดวงตลาดทุนนะคะ
อืม
ในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปค่ะ
ใช่ นั่นคือในมิติของปัจจัยในประเทศที่เราก็จะร่วมมือร่วมไม้กันอย่างสุดแรงเกิดแหละ
อืม ถูกต้อง
แต่ว่าปัจจัยนอกประเทศเนี่ยบางทีเราก็สุดแรงไปบางทีก็ไม่เกิดอะไรเหมือนกัน <laughs> คือตระหนกสุดแรงจนเกินไปใช่ไหมพี่จอย
อาจจะเรียกว่าสุดแรงเกินไปก็ไม่ได้นะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมีมาตรการอะไร
อ้าว เออเออ
วันนี้จะมีตัวเลขอะไรเกิดขึ้นบ้างไหม
เออ
มีออกมาทุกวันนะ ถี่ยิบเลยนะ
รวมไปถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอย่างเรื่องของการก่อการร้ายด้วยนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหลากหลายประเด็น
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ประเด็นที่มาขโมยซีนทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน
ขโมยซีนเลยเหรอ
อ้าวไม่ขโมยซีนเหรอ
เขาแค่ทำนิวโล เขาแค่ทำนิวโลเองไม่รู้เหรอว่าจะนิวโล
นิวโลในรอบ สิบสอง ปีเลยนะ แสดงว่าหลายๆค่ายหลายๆ paper ที่ออกมาบอกว่าเราจะได้เห็นน้ำมันเนี่ยเลขสอง
ว่า
ยี่สิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย แสดงว่ามันใกล้แล้วนะ
อันนี้คือทีหลังนะ
ฮะ
ก่อนหน้านี้คือ bottom out ไปแล้วนะ อันนั้น อันนั้นไม่รู้ตื่นหรือยังแต่ว่านี่เป็นภาพรวมนะคะ
อ่าใช่ถูกต้อง <laughs> นั่นน่ะสิ
ที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเข้ามาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกว่ามีเยอะทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
เพราะว่าการประกาศผลการดำเนินงานของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ แบงก์ใหญ่ๆเนี่ยจะออกมาละ
ถูกต้อง ก็จะเริ่มกันออกมาเป็นกลุ่มแรกนะคะ หลายคนก็บอกว่านี่แหละต้องจับตาดูว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ในช่วงไตรมาสสี่หรือว่ารวมถึงปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นจะดีกว่าที่คาดไหม
หลายคนลุ้นนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จริงๆเราก็เริ่มเห็นเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนเก็งกำไรในกลุ่มแบงก์แต่ว่าพอพอไปปลายสัปดาห์แผ่วนี่ก็แผ่วกันหมดเลยเหมือนกัน
ถูกต้องถูกต้อง
เลยเริ่มไม่แน่ใจพี่ต่อย
แหมมีปัจจัยเสี่ยงก็เยอะยังไม่แน่ใจอีก
อ่ะ
ทีนี้ยังไม่แน่ใจอีก
ยังไม่ ไม่แน่ใจจริงๆเราลองไปปรึกษาไหมว่าหนุ่มๆเขาจะมีแนวทางที่ทำให้มั่นใจกับการลงทุนได้ในมิติไหนกันต่อบ้างสำหรับวันนี้นะคะ
ทำไงดีอะ ค่ะ
ไปติดตามกันได้ในช่วงของรวย Special ค่ะ
พบกับรายการ Stock Signal ช่วง รอวย Special
ใช่
นะครับก็เป็นที่เรารอคอยนะ
ครับ
เพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่นิดพูดปัจจัยเสี่ยงไปแล้ว
อืม โอ้โหใช่
แล้วก็ตลาดก็อึมครึมเหลือเกิน ทุกคนแบบข่าวร้ายเต็มตลาดเลย
ใช่ คือเขาบอกว่าธรรมชาติมนุษย์นะ
อืม
เวลามีข่าวดีกับข่าวร้ายออกมาเนี่ย
อ่า
ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับข่าวร้ายมากกว่า
จะฟังข่าว ขอฟังข่าวร้ายก่อน
ใช่นะครับ เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมันสอนให้เรารับรู้ว่าเวลาเราเจออะไรที่เป็นความเสี่ยงไง
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีสัญชาตญาณในการหลบซ่อน
ระมัดระวัง
ระมัดระวังตัว
<laughs> เอาตัวรอดให้ได้นะ
เอาตัวรอดให้ได้
นะครับ ก็ปัจจัยเสี่ยงก็ฟังไปแล้ว อันนี้มาดูว่าอะไรจะเป็นเหตุผลให้ปีนี้เนี่ยมีปัจจัยเชิงบวกบ้างนะครับ
อืม ใช่
ขอดูเลยครับ
ครับ เราบอกว่าตอนนี้เนี่ยพูดกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะโอ้
อืม
เราต้องบอกว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์
น้ำมันไม่ดี อืม
ยังเชื่อว่าน้ำมันที่มันไม่ดีเนี่ย <laughs> มันจะกลับมาดี
อ่า
อ่านะครับกำลังซื้อที่ไม่มีจะกลับมามี
อ่า
อ่านี่คือสิ่งที่เรามองนะ
แล้วก็ทั่วโลกไม่ดีก็จะเริ่มกลับมาดี
ใช่
อ่า
นะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าในภาพที่นักวิเคราะห์มองเนี่ย
อืม
เราถึงยังได้ยินอยู่นะครับว่ากำไรปีนี้ของบริษัทจดทะเบียน
อืม
จะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งร้อยสอง
ร้อยสอง
สำหรับกำไรต่อหุ้น
อ่า
แปลงกลับไปเป็นดัชนีปลายปีเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้
โอ้โห มองไกลนะพี่
มองไกลมองไกล
<laughs> มองไกลนะ
มองไกล แต่นี้เราบอกว่าท่ามกลางมรสุมที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการ
อืม ใช่
ว่าโอ้โหมีปัจจัยลบหลายอย่างอะไรล่ะที่จะทำให้บรรยากาศการซื้อขายการลงทุนเนี่ยมันกลับไป
ปัจจัย กลับไปได้ที่ตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์
ใช่นะครับ
อ่า
วันนี้เราก็มาดูกัน
อ่ะอย่างแรกเลย
นะครับ
ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคอุตสาหกรรมจีนกลับขึ้นเหนือ
ใช่ครับ
ห้าสิบ จุดได้นะ
ใช่ ต้องบอกว่า พี เอ็ม ไอ เนี่ยดัชนีตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สะท้อน
อืม
ของกลไก activity นะครับของด้านการผลิตภาคอุตสาหกรรม
ก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยเขามีการผลิตสินค้า
ใช่นะครับเรื่องของคำสั่งซื้อ
ใช้จ่าย อืม
การผลิต
อืม
ด้านการจ้างคนในสายภาคการผลิตอะไรทำนองเนี้ย
โอ้ย ทั้งอุตสาหกรรมเลยเต็มไปหมดเกี่ยวข้องกันหมด
ใช่ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตัวเลขตรงนี้มันดี มันก็ชี้ว่าในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังฟื้นตัวดีขึ้น
อ่า
ในแง่ของกำไรบริษัทก็จะดีขึ้นด้วย
อ่า
ตอนนี้ทำไมต้อง ห้าสิบ
<laughs> ทำไมต้องห้าสิบ
เออทำไมต้อง ห้าสิบ
ตอนนี้มันมีเลนส์เท่าไหร่พี่โดยปกติ
อ่าเขาบอกว่าโดยหลักการก็คือว่าถ้าตัวเลขเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเนี่ย
อืม
ถือเป็นภาพของการหดตัวถดถอย
ก็คือคนไม่ใช้จ่ายแล้วอุตสาหกรรมไม่ผลิตแล้ว
อ่า ใช่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ของจีนเนี่ยอยู่ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะสี่แปด สี่เก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอ้ก็หลุดห้าสิบลงมานะ
ใช่แล้วอยู่กันมานานอยู่กันมาสิบเดือนแล้ว นะครับเราก็ต้องรอว่าตัวนี้เริ่มกลับขึ้นไปเพราะว่าถ้ากลับขึ้นไปเหนือห้าสิบเนี่ยยังบอกว่าเอ้ยตอนนี้ภาคการผลิตกำลังขยายตัว
ต้องกลับไปหน่อย อืม กำลังขยายตัว
อ่านะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยตัวเลขนำเข้าและส่งออกจีนต้องขยายตาม
ใช่นะครับส่งออกจีนก็โอ้โหปีที่แล้วนี่
อืม
ติดลบกันทั้งปีหดตัว
ติดลบกัน อืม
นำเข้านี่ยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม
นะครับมันมีภาพที่มองสองมิตินะครับส่งออกของจีนก็หมายความว่าเอ๊ะ
ส่งสินค้าไปขาย
ส่งค้าไปขาย
ทั่วโลก
นำเข้าก็คือถ้านำเข้าของจีนดีหมายความว่าการส่งออกของประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ที่ส่งเข้าไปในจีน
เพราะเขาบริโภคเยอะนะประชากรเขาเยอะ
ใช่โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย
ส่งสินค้าเกษตรไปขายเต็มเลย
เราก็คาดหวัง เราก็จะคาดหวังว่าตัวเลขส่งออกของเราเนี่ยจะดีตัวเลขนำเข้าของจีนต้องขึ้น
อืม ต้องขึ้นอ่าเพราะเราเป็นคู่ค้ากัน
อืม ใช่เป็นคู่ค้ากันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
นะครับ
โอ้ประเทศไทยเราค้าขายกับในเอเชียกันเองเนี่ยเยอะเยอะ
เยอะ อ่าเพราะสินค้าเราใกล้เคียงกันนะ
ครับเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะของมูลค่าของการส่งออกของประเทศไทยเลยนะ
อ่า เพราะนั้นมันเลยต่อเนื่องไปข้อสองเลย
อ่านะครับ
ว่าราคาสินค้าเกษตรต้องปรับเพิ่มขึ้น
ทำไมต้องปรับเพิ่มขึ้นก็เพราะว่าต้องบอกว่าในภูมิภาคอาเซียนเอเชีย เรายังพึ่งพารายได้ของคนส่วนใหญ่ นะครับในเรื่องของสินค้าเกษตรเยอะ
ก็เดาประเทศไทยนี่แหละ
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร
ใช่
ก็มียางข้าวน้ำอ่ามันสำปะหลัง
ข้าว มันสำปะหลัง อ้อย
อ้อยโอ้
อืมนะครับ
เกี่ยวพันกันหมดสินค้าเกษตร
เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ราคาเนี่ยถดถอยเนี่ย ลงมาเท่ากับย้อนกลับไปห้าปีหกปีหมดละ
โอ
ส้มัยวิกฤตการเงินของสหรัฐไง
อ่าฮะ
สมัยเลแมนล้มอ่ะ
เพราะตอนนั้นนี่ก็จะไม่มีคนเอาสินค้าเกษตรออกไปขาย
ใช่นะครับเรายกตัวอย่างอย่างตอนนี้ที่โอ้โหเป็นปัญหามากคือราคายาง
อ่าไม่มีออเดอร์ ราคายาง
เคยแพงสุดเท่าไหร่
ผมจำไม่ได้แล้วพี่
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบมั้ง
ร้อยสี่ แล้วตอนนี้อะพี่
ตอนนี้เขาแซวกันอ่ะสามโลร้อย แล้ว
โอ้ตกต่ำมากนะ
แล้วเขากำลังกลัวสี่โลร้อย
<laughs> กูดีเลยเหรอ
โอ้โหเป็นราคาลำไยไปเลยอ่ะนะ
นะ
ก็ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหมันกระทบไง
อืม
กระทบกำลังซื้อของคนภาคใต้ของคนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยยางพาราเนี่ยไม่ได้ปลูกเฉพาะภาคใต้อย่างเดียวละ
อืม ปลูกทั่วประเทศเลยนะ
โอ้ตะวันออกก็ปลูกนะอย่างไปแถวระยองก็เยอะระยองจันทร์อีสานก็มีเหนือก็มี
และช่วงนี้มีข่าวบอกว่าโอ้โหมี มีสินอ่าเกษตรตัวอื่นเนี่ยมาแทนยางพาราได้ด้วย
อ้าวเหรออะไรอ่ะ
นะเขาเขาบอกนะเป็นต้นหญ้าอะไรสักอย่างนะเห็นเขาบอกว่าเอามาแทนน้ำยางได้ด้วยทุกคนก็เลยเริ่มลืมเหมือนคล้ายๆกับรถยนต์เลยว่ามีอะไรจะมาแทนที่กันได้
อ๋อ เหรอ อ่า อ๋อนี่ก็เป็นอะไรที่เราต้องต้องเห็นนะ
นะครับ ต้องเห็น
เพราะว่าถ้าราคาสินค้าเกษตรยังต่ำเตี้ยอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหมันยาก
นะ
กำลังซื้อคนรอบนอกมันมายาก
อ่า
เรื่องที่สาม
ค่าเงินดอลลาร์กลับทิศอ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินบาท
อืม อ่า
ก็คือปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเงินเงินเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงก็คือเงินออกไป
ครับ ใช่นะครับหมายความว่าต่างชาติเนี่ยยังไม่ได้รีบเอาเงิน
แต่ถ้าเกิด อืม
กลับเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ใช่
ซึ่งภาพนี้มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นทั้งเอเชีย
โอ้ยาวนานเหมือนกันนะ
ยาวนานยาวนานเรียกว่าโอ้โหเงินกระแสเงินไหลออกเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า
เก้า ห้าสิบห้า
ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด
สามสี่ปีแล้วนะ
โอ้โห ขายอย่างเดียวเลย
ขาย
นะ
จำได้ว่าแถวนั้นก็อยู่ยี่สิบ
ใช่ แล้วจำกันได้ไหมปีที่แล้วเราบอกว่าฝรั่งไม่มีของไง
อ่า ยี่สิบกว่า อืม
ไม่มีของ
ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้ว
โอ้โหซัดไปเกือบแสนหก
มาแสนหกนะ
แถวแถวแสนหก
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ครับเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะบอกเราว่าตอนนี้ทิศทางของเม็ดเงินเนี่ย
อืม
กำลังไหลกลับเอเชียไหม
อืม
แต่นี้มันก็มาสัมพันธ์กับข้อที่สี่
อ่าสัญญาณหยุดขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐ
ใช่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราคุยกัน เราบอกว่าตลาดคาดการณ์เนี่ยว่าจะขึ้นสองครั้ง
อาจจะขึ้น อ่า
แต่นะครับรองประธานเฟดบอกว่าอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐอาจจะขึ้นมากกว่านั้น
เขาก็เลยตีกันไปว่าจะสามครั้งสี่ครั้งไหม
หรือสี่ครั้งอ่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยการที่จะโยกเงิน ออกจากตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้ในสหรัฐ มันต้องรอสัญญาณของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยให้จบ
อืม ก็คือให้ settle ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่
ให้เรียบร้อย
ใช่ ให้ค่าเงินให้ตลาดหุ้นอะไรมัน settle กันให้เรียบร้อย
อ่า
นะครับ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มปักใจเชื่อ
อืม
ว่าอเมริกาขึ้นอัตราดอกเบี้ยมาแล้วจะหยุดละ
อ่า
อ่า อันนั้นแหละเราค่อยหวังได้ นะ หวังว่าเม็ดเงินฝรั่งเนี่ยจะกลับเข้าตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ประเทศไทย
เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูดีนะเรื่องประกาศขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่นะครับอ่ะ
นะครับ สุดท้ายพี่
โอ้โห ตัวเลขกำไรบริษัทจดทะเบียน
ดีกว่าคาด จริงๆปีที่แล้วนี่เนื่องจากฐานเราต่ำนะ
ครับ
ปีนี้พี่คาดว่า
ปีนี้ก็ฐานแล้วต่ำ
<laughs> ฐานเราก็ต่ำคาดว่าจะเป็นเท่าไหร่พี่
อ่า ตอนนี้ต้องบอกว่าในมุมมองของนักวิเคราะห์ นะครับ ทุกค่ายเนี่ยมองกันเนี่ยเฉลี่ยกำไรต่อหุ้นของตลาด
อืม
อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า
ร้อยสองจุดห้า
บัวหลวงเนี่ยเราอาจจะทำต่ำกว่านิดนึงประมาณร้อย
อืม ประมาณร้อย
อืมนะครับ
โอ้นิดเดียวเองนะ
ถ้าเราแปลงกลับไปเนี่ยก็จะเป็นการขยายตัวของกำไรบริษัทจดทะเบียนในตลาด ร่วมๆ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
สี่สามเปอร์เซ็นต์เพราะ
เท่านั้นเอง
เท่านั้น เพราะปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบใช่ไหมพี่
ครับผม
ปีนี้เป็นร้อยก็เพิ่มมาประมาณเนี่ยแหละสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ประเด็นก็คือว่า คนก็อาจจะแปลกใจ
อืม
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง
อ่า นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลักๆเลยเนี่ย นักวิเคราะห์ยังคาดนะครับ ยังคาดหวังว่าในส่วนของราคาเฉลี่ยน้ำมัน
อืม
จะกลับมา
จากสามสิบกว่ากว่า
อ่า มาเป็นประมาณสัก ห้าสิบ
อย่างน้อยเอาสักขึ้นสักครึ่งหนึ่ง
อ่า ห้าสิบ เหรียญอะไรทำนองนี้
ห้าสิบเหรียญนะ
นะครับ ก็อันนี้ก็เราก็จับตาดูกันต่อไป
อ่านะครับ
นะครับว่ามันเป็นไปได้ไหม
อันนี้มาดูรูปเลยดีกว่าสิ่งที่เราพูดเป็นยังไง
อ่านะครับ เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่า
อันนี้อัตราแลกเปลี่ยน นี่ตั้ง
เราเห็นกราฟขึ้นใช่ไหม
ตั้งแต่ปีนี่ตั้งแต่ปีประมาณ สองพันเก้า นะเริ่มต้นแต่ปี สองพันเก้า ที่เริ่มแข็งค่ามาเรื่อยๆนะ
ครับ ใช่
แข็งค่านั่นคือเงินไหลเข้าประเทศ
ถูกต้อง
ก็คือคนช่วงวิกฤตอะต่างชาติเข้ามาซื้อหุ้นเยอะ
อ่า ครับผม
และตอนนี้นี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยที่พินิจบอกใช่ไหม
ครับที่เราบอกว่า คิว อี อเมริกาจะหยุดจะหยุดไง
ที่ไม่ก็คือ เริ่มไหลออก
ครับ
แล้วเทรนค่อนข้างชัดนะ
ใช่
นี่ต้นปีนี้นี่ก็ยังดูแบบยังอ่อนค่าไปเรื่อยๆ
ใช่นะครับเราก็ต้องรอแหละตอนนี้ปีนี้เนี่ยคาดการณ์ของนักวิเคราะห์
นะครับ
เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับจะไปเกาะกันประมาณ สามสิบแปดจุดห้า
สามสิบแปดจุดห้า
นะครับตอนนี้เราอยู่ สามสิบหก
ไปได้อีกนิดนึง
อ่าไปได้อีกประมาณสักอาจจะรวมๆ ห้าหกเปอร์เซ็นต์
อันนี้มันจะตรงข้ามกับตลาดหุ้นนะถ้าอันนี้ออกเนี่ยตลาดหุ้นจะลง
ใช่ใช่ก็แสดงว่าดูอย่างนี้แล้วหมายความว่าคนยังเชื่อว่า ในแง่ของ ตัวเม็ดเงินจากต่างชาติ
อืม
อาจจะยังไม่รีบเข้า
ไม่รีบเข้า
นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรอสัญญาณตัวนี้ครับจนค่าเงินบาทเริ่มแข็งค่าขึ้น
อืม
แข็งค่าขึ้นหมายความว่ามันจะหักหัวลง
มันก็จะเริ่มแนวนี้แล้วก็เริ่มหักหัวลงอ่า
หักหัวลงอ่านะครับ
ก็จะเห็นภาพว่าตลาดหุ้นจะเริ่มกลับทิศทางแล้ว
ครับผมนะครับ
นะ นะครับอ่ะ ครบถ้วนไหมพี่
ครับผม
ก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการ Stock Signal ช่วง รวย Special
ครับ
พบกับเหตุการณ์ดีๆแบบนี้นะของปีสองพันสิบหก
อืม
อีกรอบหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
มั่นใจมากขึ้นไหมคะพี่จอย
ก็เรียกได้ว่ามีการทำการบ้านเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหาข้อมูลมากยิ่งขึ้นขำๆมากยิ่งขึ้นก็ทำให้มันไม่เครียดสักเท่าไหร่
อืม ถูกต้องเลยแต่ว่าถ้าอยากทำการบ้านไปด้วยได้กลยุทธ์ดีๆไปด้วยทำยังไงพี่จอยคะ
อยากได้มากเลยแต่ว่าต้องไปตามมาก่อนนะ
อืม อ๋อโอเคโอเครอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาจับสัญญาณดูซิว่าเอ๊ะสัปดาห์หน้าเนี่ยมีลุ้นขนาดไหน
ถูกต้อง ถูกต้องขอเวลาไปตามเด็กเทคนิคกับเด็กพื้นฐานมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวติดตามกันได้ในช่วงของ Market Signal ค่ะ